โรงเรียนบ้านกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลบางเตย อำเภอเมือง จังหวัดพังงา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยมีนางวรุณี พ่านปาน ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านกลาง นางสาวโสไรลา อินทรศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลาง คณะครูและคณะกรรมการสภานักเรียน คอยดูแลนักเรียนโรงเรียนบ้านกลาง ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยโรงเรียนบ้านกลางได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างโรงเรียนแห่งความสุข โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำ 1. กิจกรรมส่งเสริมค่านิยมรักชาติศาสน์กษัตริย์ โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มุ่งสร้างทัศนคติพื้นฐานที่ดีแก่เด็กสี่ด้าน ได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำมีอาชีพ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตย ผ่านการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง และเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งสภานักเรียนตามวิถีประชาธิปไตย 2. กิจกรรม TSC โรงเรียนดีที่หนูรัก โดยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความรักโรงเรียน รักเพื่อน เคารพพี่ ดูแลน้อง และร่วมป้องกันให้ทุกคนห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านกิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมที่สภาดูแลน้องโดยทุกวันตอนเช้าและก่อนกลับบ้าน จะมีพี่สภาร่วมรับนักเรียนและควบคุมนำน้องเข้าแถวตอนเช้าและเข้าแถวตอนกลับบ้าน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักดูแลซึ่งกันและกัน 3. กิจกรรมสภานักเรียนชวนเพื่อนกลับมาเรียน ติดตามและค้นหาเด็กที่ตกหล่น ไม่ได้เข้าเรียน หรือออกกลางคันให้กลับเข้ามาเรียนในระบบ โดยผู้บริหารคณะครูและสภานักเรียนแกนนำจะออกเยี่ยมบ้านนักเรียนพร้อมกันทุกภาคเรียน และร่วมกันวางแผนในการกำหนดแนวทางป้องกัน เฝ้าระวัง ติดตาม ไม่ให้มีเด็กตกหล่นและออกกลางคัน
สภานักเรียน สพฐ. สานต่อแนวทางที่สร้างสรรค์ เรียนรู้อย่างเท่าทัน มุ่งมั่นพัฒนาประชาธิปไตย
สวัสดีค่ะ